สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย อ้าวหลายท่านก็กิ้งก้างเข้ามานะฮะ เข้าทั้งเลขวิ่งเลขประกบคู่กันแล้วครับผมทั้งบนทั้งล่างให้สนุก นะครับ เฮียสัวเถาก็ฟันไปหลายหมื่นงวดนี้ นะได้ทั้ง05ได้ทั้ง16นะครับผม อ่ะงวดนี้ FC แฟนในช่องของเรานะก็บอกว่า ปู่เยี่ยมสูตรปูเนาเข้าทำมาให้ดูอีกหน่อยนะอ้าวได้ครับผมลัดคิวให้เลย นะสูตรปูเนาเนี่ยปูเนาตายไปแต่นานแล้วนะเป็น ไปอยู่สวรรค์นานแล้วนะแต่ว่าสูตรของท่านยังอยู่เห็นไหมเห็นไหมเราเรียนไว้มันก็ยังอยู่กับเรานะ ไม่หนีไปไหนนะ ยังเป็นประโยชน์อยู่อ้าวตามสูตรปูเนาครับผม ตามสูตรปูเนากันเลยนะว่ามาตัวไหน ไฟแสงอาทิตย์ก็ขึ้นพอดีนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ จัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ใครโชคดีบ้างนะที่922605เลขล่าง16นะครับผม ไปอย่างรวดเร็วนะ สูตรออ่างเข้าเต็มเป้านะ5005เห็นไหมเห็นไหมนี่0นะครับ ออ่างเข้าแล้วสูตรไหน เลขจากเซียนนะเซียนปลาจีนนะเข้าที่05ตรงๆนะ08วิ่งบนล่างเข้า0นะ วงกลมให้04 05 05นะให้ที่904 905ไปซะ605นะครับผม นี่เห็นไหมชอบนะ0405อ่ะ เรามาตามสูตรปูเนานะสูตรปูเนาทำยังไง เขียนให้ดูหน่อยได้ไหมได้ครับผม ตั้งยาวไว้อย่างนี้นะฮะ ตั้งยาวไปเลย ตามสูตรปูเนาครับผม ตั้งไปเลยนะ5ตัวนะ2 3 4 5 6นะ7 8 9 0 1นะ2 3 4 5 6นะครับผม โอ้ยปากกาก็ไม่ชัดนะไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวขีดแบ่งแดนให้ซะหน่อยนะ ขีดลงมาอย่างนี้นะปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนะ จับตัวไหนครับผม จับตัวนี้นะ605 516นะลงมาอย่างนี้นะฮะ จับ2ตัวจับที่50 05 51 15 60 06 61 16นั่น ถ้า3ตัวก็จับที่516นะครับผม แล้วก็605จับมาทางนี้ก็561 650นะครับผม มาเข้าที่จุดนี้นะเข้าล่างด้วยนะเข้าบนด้วยนะดีจังเลยนะ สำหรับสูตรนี้ ทำง่ายๆนะสูตรปูเนานี่ มาดูฝั่งนี้นะจะเข้าที่ตัวไหน05เราก็เขียนต่อไปเลยนะครับหลัก5 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับผม เสร็จแล้วก็ขีด ยาวนะฮะ แบ่ง มุมนี้ไว้นะฮะ แบ่งเสร็จก็จับ ประกบคู่กันเลยนะครับผม8กับ9นี่เป็นเลขวิ่งนะตัวจุดนี้นะวิ่ง8กับ9เลยตัวประกบมัน3กับ4นะ จะมาอย่างนี้นะครับผมจับเลยนะ2ตัว2ตัวก็จับ8 3 3 8 8 4 4 8 9 3 3 9 9 4 4 9เอา3ตัวนะครับผม8 4 9 8 9 4นะ9 3 8 9 3 8ตรงนี้ต้องเป็น9นะ9 9 9 9 9 9 8 3นะ9นะนี่นะ 983 นะ3ตัวนะจับให้นะ4ตัวก็จับให้หมดนะ ไม่ตัดให้นะตัดเองนะครับผม ชุด2ตัว ชุด3ตัว ใครชอบตัวไหนแรงนะ849 894 938 8 983นะฮะ มีประมาณแค่นี้นะฮะ ทางฝั่งนี้นะ5061นี่มันออกไปแล้วนะเรามาจับฝั่งนี้นะฮะ ได้ตัววิ่งอันตัวนี้ก็เหมือนกันนะ วิ่ง56นี่ใส่กับ01นะ ก็จะได้ ตัวเลขนะเขียนออกมาเป็น5005 5115 6006 6116นะ วันนี้ก็เช่นกันนะ วิ่ง8กับ9 3กับ4นะ พอจับมาเป็น2ตัวบนก็ชุดนี้นะ3ตัวบนก็จับออกจากชุดนี้แหละนะ8 9 3 4 8 9นี่ ได้ประมาณนี้นะอ่ะ สูตรปูเนาหมดเท่านี้นะเม็ดเดียว983หรือ894นะ ไปหยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงกันหมดเวลาแค่นี้นะครับผม เอาตั้งตรงๆให้หน่อยจะได้แคปเอาหน้าจอนะ หมดเวลาแล้วอำลาพาจากเท่านี้นะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว